สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านนิยายกับป้าศิริ สาปรักทัณฑ์เทวา บทที่ 6 ณ สวงสวรรค์ชั้นสูงสุดมีวิมานแก้วสถานที่งดงามและสุดแสนจะประณีตลอยเด่นเป็นสง่า ซึ่งวิมานแก้วนี้เป็นที่ประทับของพระผู้สร้าง ผู้เป็นใหญ่และมีอำนาจเหนือปกครองดินแดนทั้งสามโลก ภายในวิมานแก้วนั้นรายล้อมไปด้วยหมู่มวลบุปผานานาพันธุ์ที่ไม่มีในโลกมนุษย์ ต่างแข่งขันกันส่งกลิ่นหอมตลบอบอวล และตรงใจกลางสวนนั้นมีสระน้ำขนาดใหญ่ อุดมไปด้วยอุบลชาติและปทุมชาติหลากหลายสีสันกำลังเบ่งบานขึ้นอยู่รวมกัน แต่มีปทุมชาติที่กำลังเบ่งบานอยู่เพียงดอกเดียวเท่านั้นที่แตกต่างออกไป กลีบดอกงดงามราวผลึกแก้ว เนื้อดี ที่ถูกเจียระไนอย่างประณีตถูกขนานนามว่าบงกชแก้ว หากย้อนเวลากลับไปหลายหมื่นปีมนุษย์ พระผู้สร้างทรงลงสรงน้ำในคืนพระจันทร์ทรงฤทธิ์ด้วยกลุ่มหมอกที่พวยพุ่งขึ้นมา ปรากฏดอกบงกชแก้วโผล่พ้นเหนือน้ำ กลีบแก้วนั้นค่อยๆเบ่งบานรับแสงจันทราที่ส่องพร้อมกับการปรากฏกายของเทพบุตรที่มีพระพักตร์งดงามราวเทพธิดา ดวงตาที่เป็นประกายนั้นราวกับนำหมู่ดวงดาวดาราทั้งท้องนภามาร้อยเรียงไว้ ฉวีขาวผุดผ่องนั้นเนียนลื่นเหมือนกลีบบัวระคนด้วยกลิ่นหอมเกสรบัวหลวงปทุม นามเทพบุตรนี้คือบุษยเทพบุตร และต่อมาได้เป็นผู้ใกล้ชิดพระผู้สร้างและเป็นเทวบุตร เพียงหนึ่งเดียวที่ได้พำนับณวิมานแก้วสถานร่วมกับพระผู้สร้าง แม้แต่พระชายาทั้งสามก็มิอาจพำนับได้ ยังต้องกลับไปประทับที่วิมานตน มิมีใครที่จะได้มาร่วมเคียงใกล้ชิดพระวรกายของพระผู้สร้างณวิมานแก้วนี้ได้ บุษยะเทพบุตรที่กำลังนอนพักในบงกชแก้ว ด้วยใจที่ร้อนรุ่มกลัดกลุ้มกระวนกระวาย ด้วยลางสังหรณ์ไม่สู้ดี กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นกับชรันธรสหายของตน ซึ่งเทพหนุ่มมักจะมีลางสังหรณ์ใจเช่นนี้ทุกครั้งที่ชรันธรต้องเสียชีวิตด้วยยาพิษตลอด 299 ชาติ หรือว่าชรันธรจะ บุษยะบ่นพึมพำก่อนจะร่ายมนต์บทหนึ่ง เพียงดัชนีงามจรดลงผิวน้ำ ไม่นานก็ปรากฏภาพของชรันธรที่กำลังถูกเหล่าพรายน้ำพุ่งเข้ามาทำร้าย ชรันธร บุษยะร้องออกมาด้วยความตกใจ ด้วยห่วงสหายรัก อยากจะลงไปช่วยเหลือเกิน แต่เกรงว่าขัดเทวราชโองการของพระผู้สร้างที่ไม่ให้เขานั้นเข้าไปข้องเกี่ยว บุษยเทพทำได้เพียงนั่งมองเหตุการณ์นั้นอย่างร้อนใจ ฮึก <laughs> น้ำใสไหลออกมาพร้อมกับเสียงสะอื้น บุษยะร้องไห้ด้วยความสงสารเพื่อนรักจับใจ อีกทั้งยังเจ็บใจที่ไม่สามารถลงไปช่วยได้ ขณะที่บุษยะกำลังมองดูผ่านวารีอย่างเศร้าใจ ก่อนจะเห็นเหตุการณ์ต่อไป แลปรากฏด้วยกุมมาลา ตัวอ้วนใหญ่ สีเขียวแกมน้ำเงิน บินวนมาเกาะที่ปลายนิ้ว สร้างความประหลาดใจให้กับบุษยะเทพบุตรยิ่งนัก นี่มันอะไรกัน วิมานแก้วสถานแห่งนี้มิใช่สถานที่ที่แมลงภู่จะบินเข้ามาได้ เจ้าแมลงภู่น้อย เจ้าหลงมาที่นี่ได้อย่างไรกัน บุษยะเอ่ยถาม แม้จะรู้ว่าจะไม่ได้คำตอบ แมลงภู่ที่เกาะอยู่ตรงนิ้วก็กระพือปีกบินวนไปรอบร่างบาง ก่อนจะหยุดเกาะที่ฐานดอกนูน และทันใดนั้นแสงสีขาวก็ส่องสว่างจ้า จนบุษยะต้องยกแขนขึ้นมาป้องดวงตาทั้งสองข้างเอาไว้ เผลอเอียงกายหนีจนเกือบพลัดตกลงไปในสระน้ำ หมับ ร่างบางของบุษยะถูกดึงเข้าไปตะกองกอด เทพหนุ่มจึงเงยหน้าขึ้นมองผู้ที่เข้ามาฉวยโอกาสล่วงเกินตน แต่วิมานแก้วสถานนี้จะมีใครอีกเล่านอกจากตนและพระผู้สร้าง ที่ตอนนี้กำลังแย้มพระสรวลให้กับคนในอ้อมกอด บัดนี้บุษยเทพแสดงออกด้วยสีหน้าว่ามิพอใจพระองค์เป็นอย่างมาก ไยเจ้าถึงทำหน้าโกรธเคืองข้าด้วยเล่า บุษยะ พระหัตถ์ของมหาเทพผู้สร้างลูบเส้นเกศานุ่มเบาๆด้วยความเอ็นดู ก็ด้วยพระองค์ทรงทำให้กระหม่อมตกใจ แล้วยังจะกอดรัดกระหม่อมอีก บุษยะตอบเสียงกระเง้ากระงอด มันอดมิได้จริงๆที่พระผู้สร้างจะทรงพระสรวลให้กับความแสนงอนของบุษยะ นี่ข้าช่วยเจ้ามิให้ตกน้ำไป ยังจะมีหน้ามาโกรธข้าอีกหรือ ก็ได้บุษยะ ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าตกใจ แต่เรื่องที่ข้ากอดเจ้านั้นจักไม่ขอโทษ เพราะข้านั้นตั้งใจที่จะกอดเจ้าเอาไว้แนบอกข้าเช่นนี้ เจ้ารู้ตัวหรือไม่ว่ากลิ่นกายเจ้าหอมหวานเสียยิ่งกว่าดอกบัวงามทั้งสระนี้เสียอีก พระผู้สร้างเอื้อนเอ่ยแล้วซุกไซไปที่คอระหงหวังสูดดมกลิ่นกาย พระผู้สร้างโปรดปล่อยหม่อมฉันเถิด หากพระเทวีเจ้าทั้งสามมาเห็นเข้าแล้วก็ข้าเกรงว่ามันจะดูไม่งาม แม้จะขวนเขินกับคำพูดแสนหวาน หากเขาก็ยังมีสติพอที่จะรับรู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควร ยิ่งตนเป็นเพียงข้ารับก็ต้องยิ่งเจียมตัว ข้าปล่อยเจ้าก็ได้ แต่เพียงเจ้าจะต้องเรียกข้าว่าพี่ พริษ พระผู้สร้างโน้มกระซิบที่ข้างหูนิ่ม ให้บุษยะเรียกขานพระนามเดิมของพระองค์ที่ไม่มีผู้ใดจะได้เอื้อนเอ่ยขานณพระนามนี้ ก่อนที่พระนาสิกคมจะไล่เกลี่ยสันกรามขึ้นลงสันคาง ริมฝีปาก จนมาหยุดที่จมูกลั้นแล้วผละออก พักงามที่ห่างกันไม่ถึงคืบทำให้พระผู้สร้างเห็นคราบน้ำใสที่อาบปรางขาวของบุษยะ ฝีพระโอษฐ์หนาประทับลงจุมพิตปลอบประโลมขวัญซับคราบน้ำตาที่อาบแก้มจนหมด พี่พริต เอ่ยนามที่พระประสงค์ด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ก่อนจะออกแรงขืนกายออกจากอ้อมกอด พระผู้สร้างเองก็ยอมปล่อยให้บุษยเทพเป็นอิสระด้วยตั้งแต่ปรากฏกายจากบังกตแก้ว นอกจากชรันธรแล้วก็มีเพียงพระผู้สร้างเท่านั้นที่มักจะกระทำถึงเนื้อถึงตัวตนอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่มากเท่าครั้งนี้ บุษยะน้องพี่ พี่กอดน้องเพียงเท่านี้ก็หมายด้วยปลอบขวัญ อย่าได้กรรแสงเลยเด็กดีของพี่ ชรันธรนั้นมิเป็นอันใดดอก พระพริตปลอบประโลมให้อีกฝ่ายคลายกังวล พักงามพยักหน้ารับรู้แต่ใจกลับยังมิคิดปล่อยวาง แต่เมื่อครู่นั้นอะไรกัน พระองค์ทรงตรัสเรียกขานเขาว่าน้อง ไยพระองค์ถึงต้องเรียกขานกระหม่อมเช่นนั้นเล่า ด้วยน้อยอกน้อยใจที่ถูกแกล้งและหยอกเย้าอยู่เรื่อยๆ แต่เห็นทีครานี้จะมากไปเสียแล้ว มายกตนตั้งให้เป็นอนุชาได้อย่างไร เคยมีที่ไหนกันเล่าแบบนี้ อยู่ด้วยกันสองต่อสอง เจ้าก็เป็นน้องของพี่ คนดี นี่เจ้ารังเกียจที่จะเป็นน้องพี่หรอกหรือ ทรงตัดพ้อคนงาม ด้วยกลัวคนงามจะนึกว่าถูกแกล้ง แต่พระทัยที่ตั้งมั่นนั้นมิได้หมายให้เทพบุตรเป็นบ่าวรับใช้ หาไม่ได้ กระหม่อมหาได้รังเกียจพระองค์ไม่ ด้วยกระหม่อมมิอาจเทียบตนด้วยเสมอพระองค์ก็เท่านั้น ด้วยเกรงว่าหากผู้อื่นล่วงรู้จะเสื่อมเสียพระเกียรติ อย่าเกรงไปเลยคนดี พี่นี้อนุญาตเพียงเจ้า อ้อ แล้วก็แทนตัวว่าน้องเสียด้วย พี่อยากให้เป็นน้องมากกว่าเป็นบ่าว แจ้งพระประสงค์ให้คนงามฟังชัด แต่ในพระทัยนั้น จะคิดเพียงแต่ว่าให้บุษยเทพเป็นเพียงอนุชาจริงหรือ แต่กระหม่อม กระหม่อมอันใดอีก พี่สั่งแล้วมิฟังหรือ แทนตนว่าอย่างไร คำว่าน้องนั่นน่ารักและเหมาะกับเจ้าเป็นไหนๆ พระหัตถ์หนาจับมั่นที่แขนทั้งสองข้างของเทพบุตรน้อย แลสายพระเนตรที่ต้องสบนั้นหวานซึ้งนัก เร่งเร้าให้เทพบุตรน้อยอายตรงหน้าแทนตัวเองว่าน้อง ด้วยจำต้องยอมตามคำพระประสงค์ ไม่หาญกล้าสนทนามองสายพระเนตรแสนเจ้าชู้นั้น แต่น้องก็หวังว่าชรันธรจะปลอดภัย แต่จะอดห่วงนั้นก็มิได้เช่นกัน มิใช่เพียงผู้อื่นหมายปองทำร้ายเท่านั้น ด้วยท่านณพลเองก็หาใช่จะวางใจได้ไม่ ด้วยแรงรักเกียดแค้น น้องเกรงว่าสักวันหากทำร้ายชรันธรขึ้นมาได้ พักงามกำลังมีสีหน้าเป็นกังวล และด้วยเขินอายสรรพนามแทนตน บัดนี้ชรันธรเองก็มีใจให้กับท่านณพลแล้ว ถ้าถึงวันที่จดจำเรื่องราวในอดีตทั้งหมดได้ น้องเองก็มิอาจจะคาดเดาเรื่องราวเลวร้ายที่เกิดขึ้นเพียงไหน ชรันธรต้องเจ็บช้ำทั้งกายทั้งใจเป็นแน่ พูดจบก็ถูกพระกรแกร่งรวบกายบาง กอดหมับเข้าให้อีก ครานี้บุษยะมิมีท่าทีขัดขืน ด้วยคิดว่าก็เป็นเพียงพี่ชายกอดน้องยามทุกข์ใจเท่านั้น พระพริษฐ์คงมิมีทางที่จะคิดเป็นอื่น ใจหนึ่งก็ชอบนักที่ได้รับความรักความเอาใจใส่จากพระผู้สร้างเช่นนี้ บุษยะน้องพี่เรื่องนั้น น้องหาอย่าได้เป็นกังวลเลย พี่เห็นน้องเป็นทุกข์เยี่ยงนี้ พี่นั้นจะทุกข์ใจไปกับน้องด้วย เทพนพลเพียงแค่มิรู้ด้วยแก่ใจตัวเองเท่านั้น ไม่นานด้วยบุญกรรมและกงล้อแห่งโชคชะตาจะเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนพิสูจน์ความรักของเทพนพลแลให้ประจักษ์เอง พระผู้สร้างเปล่งวาจาพร้อมพระหัตถ์หนาดันศีรษะคนงามแนบซบอุระ แต่พระเนตรคมนั้นกลับเหลือบไปเห็นยังสิ่งหนึ่งที่กำลังเคลื่อนผ่านวิมานแก้วสถาน จึงต้องทรงตั้งพระทัยเพ่งพินิจ นั่นมันม้าอุชัยสรบที่เทียบราชรถของเทพพระอาทิตย์ เปลือกตาค่อยๆเปิดออกทีละนิด สติที่กลับเข้าร่างก็เกิดขึ้นทีละน้อย ชรันธรตื่นขึ้นมาจากความฝัน เขาพยายามขยับกายลุกขึ้นนั่ง แต่ร่างกายยังคงอ่อนแรง ณพลเองที่เผลอหลับไป พอเห็นว่าข้างกายมีปฏิกิริยาจึงตื่นขึ้นมาเช่นกัน อย่าเพิ่งขยับ รันควรนอนพักก่อนนะครับ ณพลเอ่ยด้วยเสียงนุ่มทุ้ม มือหนาก็จับบ่าชรันธรแล้วกดให้นอนลง ชรันธรพอเห็นใบหน้าของณพลก็นึกถึงความฝันก่อนหน้านี้ สับสนเหลือเกิน ทำไมถึงฝันอะไรแปลกประหลาดอยู่เรื่อยๆ เป็นไข้หรือเปล่า ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น ณพลที่เห็นสีหน้าของชรันธรไม่สู้ดี มือหนาค่อยเลื่อนมาแตะที่หน้าผากมน รันไม่เป็นอะไรครับ รันอยู่ที่นี่ได้ยังไงครับพี่ณพล ชรันธรถาม พอมาถึงที่แสมสารพี่ตามหา มาเจอรันจมน้ำ พี่ก็เลยช่วยแล้วพามาที่ห้องพัก ณพลตอบ ห้องพี่ณพลเหรอครับ รันขอตัวกลับไปที่ห้องดีกว่า กลัวคนอื่นจะมาเห็นเข้าแล้วมันจะไม่ดี ชรันธรทำท่าลุกออกจากเตียง แต่ก็ถูกณพลที่นอนอยู่ใกล้ๆจับข้อมือเอา ไม่เอาน่า อย่าดื้อกับพี่นะ อีกอย่างคนอื่นๆเขาก็เห็นกันหมด ตอนพี่อุ้มรันเข้ามาในห้องพี่ แล้วก็ รันจะออกไปทั้งๆที่ไม่ได้ใส่อะไรเลยเหรอครับ ณพลเอ่ยแล้วมองร่างบาง ที่ท่อนล่างยังมีผ้าห่มปิดอยู่ ชรันธรก้มลงมองสำรวจตัวเอง ให้ตายเถอะ นี่เขาเปลือยต่อหน้านพลเป็นครั้งที่สองแล้ว เฮ้ย พี่ณพลอย่ามองแบบนี้สิ ชรันธรรีบรั้งผ้าห่มขึ้นมาคลุมกายให้มิดชิด ปากก็สั่งห้ามคนอื่นให้หยุดมอง ฮ่าฮ่าฮ่าจะปิดทำไม พี่เห็นเราหมดแล้วทุกซอกทุกมุม มาตั้งสองครั้ง ณพลหัวเราะออกมา ชรันธรก็ยิ่งอายเข้าไปใหญ่ ก่อนจะคว้าหมอนที่นอนหนุนมาทุบตีเทพหนุ่ม หยุดตีนะรัน ไม่อย่างงั้น ไม่อย่างงั้นอะไรครับ ชรันธรง้างมือถือหมอนค้างเอาไว้ พี่จะปั้ม พลางยักคิ้วให้ข้างหนึ่ง ณพลไม่ใช่แค่พูด แต่เขาลงมือทำจริงๆ ร่างสูงดันร่างโปร่งให้นอนลง ตามด้วยค่อมร่างอีกฝ่ายอย่างรวดเร็ว พี่ณพลอย่าล้อเล่นกับรันแบบนี้สิครับ ชรันธรขืนตัว แต่แรงมนุษย์ไม่อาจสู้แรงของเทพผู้เป็นใหญ่ได้ ณพลยิ้มมุมปาก ที่เห็นปฏิกิริยาคนใต้ร่างที่ดูเย้ายวนในสายตาของเขา พี่ไม่ล้อเล่นนะ พี่เอาจริง มือใหญ่นั้นตรึงข้อมือเล็กไว้กับเตียง ณพลก้มหน้าลงฝังจมูกกับแก้มนิ่มซ้ายขวาสลับไปมา ความคิดแค้นที่มีแต่อดีต เทพมหาสมุทรก็ลืมเลือนไป ชรันธรเองก็ได้หลบหน้า ยิ่งกระตุ้นให้ณพลอยากจะแกล้งแรงๆหนักๆ ท่านพี่ณพลอย่า ไม่รู้อะไรดลใจให้ชรันธรพูดออกไปอย่างนั้น แต่ที่แน่ๆณพลหยุดการกระทำทั้งหมดแล้วมองหน้าชรันธรด้วยความสงสัย หรือว่าชรันธรจะจำเรื่องราวทั้งหมดได้เสียแล้ว เมื่อกี้น้องรันพูดว่าอะไรนะ ณพลถามย้ำ พลางขบคิดหากชรันธรจำได้โอกาสที่อีกฝ่ายจะพิสูจน์ตัวเองก็ยิ่งเร็วขึ้น ซึ่งณพลไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยสักนิด รันไม่รู้ครับพี่ณพลว่าทำไมถึงพูดออกไปแบบนั้น ณพลปล่อยตัวชรันธรที่มีท่าทางสับสน แสดงให้เห็นว่าความทรงจำยังกลับคืนมาไม่หมด เทพหนุ่มจึงวางใจได้เปราะหนึ่ง พี่ตกใจมากเลยรู้ไหม ณพลเอ่ย มือก็ลูบผมนุ่มเบาๆ ใช่ เขาตกใจมาก ตกใจจนเกือบเปิดเผยความจริงและความรู้สึกทั้งหมดต่อหน้าชรันธร สงสัยรันคงเพลียจากที่จมน้ำมั้งครับ ชรันธรตอบ กับณพลเพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจ ทั้งที่ใจของตนเองนั้นสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เรื่องแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติของคนรักกันไม่ใช่หรือ เทพหนุ่มถาม ก็ใช่ครับ แต่เราเพิ่งรู้จักกันไม่นาน อีกอย่างคือ เพราะเขินที่จะพูดออกไปว่ายังไม่เคยต้องมือผู้ใด และมีประสบการณ์ในเรื่องอย่างว่า แต่ใจนั้นก็ยอมรับคนตรงหน้าว่าเป็นว่าที่สามีในอนาคต คือ คืออะไรครับ บอกพี่สิ อยากได้ยินจากปากคนน้องที่ยังอมพนำมิยอมพูด คือ รันเองก็ยังไม่เคยเรื่องแบบนี้ จู่ๆพี่จะ คือ ใจรันยังไม่พร้อมนะครับ ริมฝีปากบางจำต้องเอ่ยตอบแถมยังต้องออกแรงดันด้วยคนหื่นทำท่าก้มลงจะหอมแก้มอีกครั้ง หากไม่ขัดขืนคงเสียบริสุทธิ์ตกเป็นของอาจารย์หนุ่มในวันนี้แน่ๆ ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูทำลายบรรยากาศชวนอึดอัดภายในห้องพัก ใครกันที่มาหา ณพลเองก็ไม่ปล่อยให้ค้างคาใจ เขาเดินไปที่ประตู ระหว่างนั้นชรันธรก็รีบคว้าชุดคลุมอาบน้ำมาใส่เพื่อปกปิดร่างบาง สวัสดีครับอาจารย์ณพล ผมมาเยี่ยมรันครับ นาคินเอ่ยทันทีที่ประตูห้องพักของณพลเปิดออก เข้ามาสิ ณพลพูดเสียงเรียบ นาคินก็เดินเข้ามาด้วยความรู้สึกกลัวนิดๆ กลัวว่าณพลจะจำตนได้ นาคินพยายามรวบรวมสติเพื่อทำให้ตนเองดูปกติที่สุด แต่นั่นก็ไม่ได้สามารถตบตาเทพแห่งท้องนภาได้ เป็นอะไร ถ้าอึดอัดอยากจะคุยกับชรันธร ผมออกจากห้องไปก่อนก็ได้นะ ณพลเอ่ย เปล่าครับอาจารย์คือว่าผม นาคาน้อยพูดตะกุกตะกัก ยังจะปฏิเสธอีก ผมออกไปซื้อของข้างนอกละกัน ฝากคุณดูแลชรันธรด้วย ได้ครับ นาคินรับคำและนั่งลงบนเก้าอี้ใกล้ๆ เมื่อนพลเองก็ออกจากห้องไป สร้างความโล่งใจให้กับนาคินอยู่ไม่น้อย ตอนแรกคิดว่านพลจะจับพิรุธเรื่องที่ตนเป็นนาคได้เสียอีก รัน เป็นยังไงบ้าง เรากับเพื่อนๆเป็นห่วงมากเลยรู้ไหม นาคินจับมือเป็นกำลังใจให้กับชรันธร เราไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก แค่เพลียๆเฉยๆ ชรันธรตอบ รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าด้วยความซาบซึ้งใจจากความรักที่มีต่อทุกๆคน โชคดีนะที่อาจารย์ณพลไปช่วยรันไว้ได้ทัน ตอนอาจารย์อุ้มรันมา เราเองใจหาย กลัวรันจะเป็นอะไรไปเสียอีก นาคินพูดต่อ ในสมองก็คิดถึงกลทีที่ตอนนี้คงพิโรธหนักที่ไม่สามารถทำอะไรชลันธรได้ อีกทั้งณพลเองก็เป็นฝ่ายเข้ามาช่วยและสังหารพรายน้ำผู้เป็นบริวารไป อาจารย์ณพลเป็นผู้มีพระคุณกับเรามากเลย เป็นคนรักด้วยถูกไหม นาคินพูดแซว ชลันธรถึงกับหน้าขึ้นสี โดยเพื่อนรักพูดหยอกออกมาตรงๆ แต่เรามีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลังจากที่เจออาจารย์ณพลด้วย ชลันธรไม่อยากจะอึดอัดใจอีกต่อไปจึงเริ่มเปิดประเด็นหวังให้นาคินเพื่อนสนิทเป็นที่ปรึกษา อะไรหรอที่ว่าแปลก พอรู้ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับณพล นาคินก็ตั้งใจฟังเป็นอย่างดี เขาต้องรับรู้ข้อมูลให้มากที่สุดเพื่อไปรายงานกลที คินฟังแล้วอาจจะไม่เชื่อเราก็ได้ ตั้งแต่เล็กๆ เรามักจะฝันว่าอยู่บนสวรรค์ บางทีก็อยู่ในนครบาดาลกับฝูงสัตว์ทะเลมากมาย แล้วจู่ๆก็ถูกเทวดาผู้เป็นใหญ่สาปให้ลงมาเป็นมนุษย์ เพราะเราถูกเทวดาองค์หนึ่งปรักปรำว่าเราวางยาแม่ของเขา ซึ่งในฝันดูรางๆเห็นไม่ชัดว่าเป็นใคร ชลันธรเริ่มเล่าความฝันในวัยเด็กให้นาคินฟัง พอเห็นว่านาคินไม่ได้พูดถามอะไรก็เล่าต่อ พอมาเจอกับอาจารย์ณพล เรากลับไม่ฝันถึงเหตุการณ์เหล่านั้นอีกเลย กลับฝันเห็นตัวเองกับอาจารย์ณพลแต่งกายด้วยเสื้อผ้าโบราณ อยู่ด้วยกันในป่าที่มีสัตว์ประหลาดคล้ายกับในหนังสือวรรณคดีเลย ในฝันเรากับอาจารย์มีความสุขกันมาก ชลันธรเล่าออกมาพร้อมรอยยิ้ม ในความฝันมันช่างแสนหวาน ผิดกับนาคินที่เริ่มหน้าซีด เพราะความทรงจำของชลันธรกลับมาทีละเล็กทีละน้อยแล้ว เพียงแต่เขาไม่รู้ตัวเท่านั้น บางทีรันอาจจะอ่านหนังสือนิยายพวกนั้นมากไป เลยเก็บเอาไปฝัน แล้วคิดว่าตัวเองเป็นนางเอกไง นาคินสรุปให้ชลันธรฟัง ไม่อยากให้ชลันธรคิดมากหรือฉุกคิดอะไรไปมากกว่านี้ หากชลันธรแคระระคายขึ้นมาคงจะเกิดเรื่องใหญ่ไม่ใช่น้อย ก็คงแบบนั้น นาคินคงจะเห็นว่าเขาเพ้อเจ้อแน่ๆ ก็ไม่ผิดที่จะมองว่าเป็นเรื่องจริงใครจะไปเชื่อ กรัก เสียงลูกบิดที่ประตูถูกหมุนออก ณพลที่ยืนฟังเรื่องราวทั้งหมดก็เข้ามาด้วยใบหน้าเรียบเฉย ต้องขอขอบคุณนาคินที่พูดให้ชลันธรไม่คิดอะไรไปมากกว่านี้ อย่างเช่น อดีตชาติ หรือการระลึกชาติ หลายคนมักจะมีความเชื่อแบบนั้น อาจารย์กลับมาเร็วจังครับ นาคินเอ่ย พอดีผมยังไม่ทันออกจากตัวรีสอร์ท ก็เห็นว่าฝนเริ่มตั้งเค้า ก็เลยกลับมาก่อน ณพลพูดแก้ต่าง ทั้งที่จริงเขายืนอยู่หน้าห้องตลอด สาเหตุจากเทวาหนุ่มไม่น่าไว้ใจ แต่การยืนเฝ้าครั้งนี้กลับทำให้เขาได้รู้ว่าชลันธรมีความสับสนในใจเสียแล้ว อาจารย์กลับมาพอดีเลย เดี๋ยวผมกับนาคินจะกลับห้อง ชลันธรเอ่ย ใจก็เต้นตึกตักด้วยความตื่นเต้นที่ณพลไม่เข้ามาตอนที่เล่าเรื่องให้นาคินฟัง ชลันธรคุณนอนพักที่ห้องผมก็ได้ เพราะคืนนี้นักศึกษาเขามีประชุมคงไม่มีใครมาดูแล แต่ว่าเชื่ออาจารย์เถอะรัน คืนนี้นอนที่นี่กับอาจารย์ไปก่อน เราเองประชุมเสร็จกี่โมงก็ยังไม่รู้ นาคินพูดเสริมอีกแรง ก็ได้ ฝากบอกเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยว่าเราขอโทษที่ไม่ได้เข้าประชุม ชลันธรที่ปกติจะเต็มที่กับกิจกรรมพอไม่ได้ทำก็คิดมาก พักผ่อนเยอะๆนะรัน ไม่ต้องคิดมาก เดี๋ยวเราไปก่อน นาคินบอกลาเพื่อน และไม่ลืมที่จะยกมือไหว้ลานพลที่ยืนจ้องอยู่ไม่ห่าง นาคินรับรู้ถึงแรงกดดันที่ณพลส่งมายังตัวเขา พอได้ออกมาก็รู้สึกโล่งอก การที่ได้อยู่ต่อหน้านพลไม่ต่างจากคนที่ใกล้หมดลมหายใจ มันมีแรงกดดันจุกอก ถ้าไม่คิดที่จะไปเยี่ยมชลันธร อย่าหวังว่านาคินจะย่างกายเข้ามาในห้องนี้ ในช่วงเย็นจนถึงค่ำ นาคินได้ร่วมรับประทานอาหารและประชุมร่วมกับนักศึกษาอื่นๆ งานนี้นาคินไม่ต้องทำอะไรนอกจากนั่งรอทำกิจกรรมของพี่วากที่จะเล่นงานน้องตอนค่ำ เอาละแยกย้ายได้ เย้ รุ่นน้องรุ่นพี่ต่างแยกย้ายกลับห้อง ยกเว้นนาคินที่แยกตัวออกมา นาคน้อยไม่ได้กลับไปที่ห้องพัก แต่หันไปทางชายหาดที่ไร้ผู้คน ขาเรียวทั้งสองข้างลัดเลาะมาถึงโคนหินใหญ่ที่พอจะใช้หลบซ่อนไม่ให้ใครเห็น ทะเลสวยแสนสวย ที่คลื่นลมยังคงสงบท่ามกลางความมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ครึ่งเสี้ยวทอแสงมาเท่านั้น นาคินพนมมือขึ้นแล้วก้าวขาลงไปในทะเลเล็กน้อย พลันขาทั้งสองข้างก็กลายเป็นหาง มีเกล็ดสีนิล นาคินใช้หางตีน้ำเบาๆ ก็เกิดคลื่นใหญ่หมุนจนกลายเป็นน้ำวนก่อนที่จะมีร่างสูงใหญ่โผล่ขึ้นมา ท่านกลนที ข้ามีเรื่องจะรายงานท่าน นาคินย่อตัวลงทำความเคารพตรงหน้า เจ้ามีเรื่องอันใดนาคิน จึงเรียกข้ามา ถ้าเรื่องที่เจ้ารายงานเป็นเรื่องเหลวไหล ข้าจะลงโทษเจ้า โกนทีที่อารมณ์เสียจากการที่ฆ่าชลันธรไม่สำเร็จก็เริ่มพาลใส่ จนนาคินตัวสั่นเพราะความกลัว กลัวว่าเรื่องที่รายงานจะไม่ทำให้นายเหนือหัวอันเป็นที่รักเกิดความพอใจ ความทรงจำของท่านชลันธรเริ่มกลับมาแล้ว นาคินตัดสินใจพูดออกไปทีเดียว ร่างบางหลับตาปี๋ รู้ว่ากลทีจะต้องลงไม้ลงมือกับตนแน่ เป็นความจริงหรือ กลทีถามย้ำอีกครั้ง ใจก็เริ่มหวั่น กลัวบัลลังก์จะถูกทวงคืน ข้าขอรับรองว่าเป็นความจริง เพียงแต่ท่านชรันทรยังไม่รู้ตัวว่าเป็นเรื่องจริงในอดีตชาติ นาคินพูดต่อกนทีเองก็โล่งใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่อาจจะวางใจได้ เห็นทีข้าต้องเร่งสังหารชรันทรเสียแล้ว บทสนทนาของกนทีและนาคินนั้นได้เข้าหูบุคคลหนึ่งที่ยืนอยู่อีกฟากของโขดหิน ทุกถ้อยคำทุกประโยคล้วนทำให้ใจของคนนั้นร้อนเป็นไฟ จนอยากจะสังหารเทพแห่งมหาสมุทรและพญานาครับใช้ตนนั้นเสีย หากต้องเก็บอาการเอาไว้หมายจะเอาคืนในวันหน้า หากชรันทรสิ้นชีวาคราใด ข้าจะเผาพวกเจ้าด้วยไฟของข้าเสีย บทที่ 6 จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย